กับ การแข่งขันในรุ่น Thailand Supercar GTC กับ Thailand Touring Car ครับ สุดสัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์แรก
ครับ
ความตื่นตัวในรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เหลือเชื่อ 2 รุ่นรวมกันเนี่ย22 คัน
เยอะมากฮะ
นะฮะไม่เคยเยอะกว่าเดิมเกือบเท่าตัว
เยอะกว่าเดิมเยอะกว่าทุกๆปี ครับผม
นะครับเราจะเห็นการกลับมาของรถที่เป็นรถ garage ในไทย
อืม
ที่ทำเองอย่างรถอย่าง Subaru เองก็ดีอย่างมิตซูเองก็ดีนะครับรถเหล่านี้กลับมาผมคิดว่า
ครับ
เหตุผลหลักที่เขากลับมาแข่ง แล้วก็มาสนใจที่จะมาแข่งกับเราเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยรถที่เป็น category ลักษณะเดียวกับเขาเช่นรถ Evo ของทาง Bendix เนี่ยได้แชมป์ในบางสนาม
ครับผม
นะครับเขาก็รู้แล้วเอ๊ะไอสิ่งที่เขาเกรงกลัวกันเรื่องของ Porsche Cayman หรือรถที่เป็น
อืม
GT4 จากโรงงานเนี่ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่เขาคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่ง ในเหตุผลที่ทำไมได้รับการตอบรับอย่างดีอีกเหตุผลหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่เขาอยากจะมาแข่งที่บางแสนอันนี้ก็แน่ๆอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในการให้ BOP ของเราว่าทำให้เกิดความเสมอภาคในรถทุกๆคันที่ลงในรุ่นนั้นครับผม
อืมก็น่าจะเป็นการแข่งขันอีกรุ่นหนึ่งที่สนุกแล้วก็ แฟนๆได้กลิ่นอายเก่าๆของรถซูเปอร์คาร์
ครับครับใช่ครับก็มันก็จะมีแล้วแน่นอนเราก็จะมี 997 แล้วมี Toyota 3 คันทั้ง 86 นะครับแล้วก็รวมถึง GD4 Supra คันใหม่เอี่ยมของพี่สุทธิพงศ์นะครับดังนั้นเนี่ย McLaren นะฮะก็มาร่วมแจมด้วยนะครับไหนจะมีทั้ง Mitsu Subaru แฟนๆนักแข่งในรุ่นนี้รวมถึง Touring Car ที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Honda นะครับ
ครับผม
ได้กระหน่ำกันแน่ ในการแข่งขันของเราเนี่ยที่กำหนดระยะทางแข่งขันไว้ที่50ประมาณ55กิโลเมตรเนี่ยมันเร็วอย่างเดียวไม่พอมันต้องจบด้วย
อืม ครับ
นะครับบางคัน qualify แล้วก็ไม่จบการแข่งขันมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
อืม
เมื่อเช้าเราแต่ผมก็แปลกใจมากนะฮะมันมีนักแข่งในรุ่นนี้นะครับที่ไม่เคยขับที่นี่มาก่อนเลยแต่เซตเวลาได้แบบโอ้โหเหลือเชื่อนะฮะสำหรับมือใหม่
อืมครับผม
อีกคนหนึ่งที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้นะฮะที่ไม่ได้ลงทำการซ้อมเมื่อวานก็คือน้องเติ้ลนะฮะอินทรภูวศักดิ์ลูกของคุณวุฒิกร
ครับ
ใน Cayman GT4 ซึ่งลงในรุ่น GTC เมื่อวานนี้รถมีปัญหาไม่ได้ซ้อมเลยนะครับวันนี้ออกไป หวด session เดียวและเกิดมาไม่เคยขับที่นี่นะครับเซตเวลาห่างจากอันดับ 1.2 วินาที
โอ้นิดเดียวอะ
ผมคิดว่า GDC เนี่ย น้องเติ้ลเนี่ย ไม่ธรรมดาแน่ๆครับ
โอเคครับนั่นคือในรุ่น Thailand Supercar GTC แล้วก็ Thailand Touring Car
Touring Car ครับ
สวัสดีครับทัศนคมอุทาภูรศักดิ์ครับแข่งกับ AAS Auto Service ในรุ่น GTC ครับ เริ่มจากโกคาร์ทครับในเมืองไทย แล้วก็ค่อยๆย้ายไปยุโรปไปขับที่ยุโรป ปีนี้แข่งอยู่ ที่สเปน Formula 4 Spanish Championship ก็ คิดว่าต่างกับสนามปกติเยอะมากครับ ไม่พลาดไม่ได้ครับ ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้มาแข่งที่นี่ครับ บรรยากาศมันก็จะต่างกับสนามอื่นๆหน่อยครับ ก็มาดูคุณพ่อแข่งตอนเด็กๆ ก็เลยเคยเห็นทุกอย่างมาแล้ว มีครับเขาก็เคยมาหลายปีเขาก็มีเทคนิคอะไรแนะนำให้เยอะเลย รถคันนี้ก็จะต่างกับผมล่าหน่อยเพราะว่าไม่ได้นั่งตรงกลางรถ แต่ก็เริ่มชินเริ่ม ปรับตัวได้ครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เพิ่ง qualify ไปที่ 3 แต่ก็ ไม่ค่อยดีมาก เดี๋ยว พยายามจะทำดีกว่านี้ในการแข่งขันพรุ่งนี้ครับ สนามมันก็จะมี ขึ้นลงเยอะนะครับ sector 1ก็จะขึ้นเขาแล้วก็จะลง sector 2กับ3มันก็ สนุกดีครับคาดหวังไว้โพเดียมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูว่าถ้าสู้กับที่ 2 กับที่ 1 ได้ก็จะพยายามครับฝากถึงแฟนๆนะครับ ก็ แข่งในรุ่น GTC เบอร์ 14 นะครับ ก็ขอ ฝากแฟนๆเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ธนาทิพย์ธนราพานันท์ครับผม ขับให้ทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตหมายเลข 28 รุ่นซูเปอร์คาร์ GTC ครับ รถ KTM Crossbow GT4 ครับผม ก็ปีนี้เป็นปีที่ 2 ของผมที่แข่งรถจริงนะครับผม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมขับในสนามบางแสนครับ ต้องค่อนข้างปรับตัวพอสมควรครับผม เพราะว่าในสนามนี้ก็ไม่มีในเกมนะครับ ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็พยายาม save รถครับผม พยายามปรับตัวให้เข้ากับสนามให้ได้มากที่สุดครับ ในเกมครับผมก็ไปซ้อมสนามมาเก๊าอะไรพวกนี้ครับ ก็ช่วยได้นิดนิดหน่อยครับผม ตื่นเต้นมากๆครับผมก็สนามบางแสนก็ เป็นสนามที่แบบสนุกมากครับ แล้วก็สวยด้วย ชอบทุก section เลยครับ มันมากๆครับผม ยิ่งรถคันนี้ด้วยก็เลี้ยวเลี้ยวมันมากครับ ในวันซ้อมวันแรกก็รถมีปัญหานิดหน่อยครับ ก็ได้ขับแค่ประมาณ 3-4 รอบ ส่วนวันที่ 2 โอเค แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วครับ ส่วน qualify ก็ทำเต็มที่แล้วครับผมก็โดน traffic นิดนึงครับ แต่ก็เต็มที่แล้วครับ ค่อยๆเรียนรู้ทำให้เต็มที่ครับผมแล้วก็แข่งจบรถสวยที่สำคัญครับ แล้วก็ฝากถึงคนที่ติดตามด้วยครับ ฝากเชียร์ผมด้วยหมายเลข 28 รุ่น Supercar GTC ครับผม ทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ขอบคุณคุณอาเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมมากๆครับ ที่ให้โอกาสเด็กเล่นเกมอย่างผมครับผม ผมจะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดครับ